อย่ามัวแต่พึ่งโชคชะตา อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮา เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เฮาบ่สู้ก็บ่สำเร็จ เฮาบ่อดทนก็แพ้ไปส่ำนั้นตั๊ว อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาฝันเฮาหวัง มันสิเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่โตเฮาเฮ็ดเฮาสร้าง บางอย่างพ่อแม่สร้างซ่อยเฮาบ่ได้ไปตลอดเด้ ในมื้อที่เพิ่นเฒ่าลงซุมื้อ เฮาเท่านั้นสิต้องเฮ็ดต้องสร้างเป็นความหวังความฝันของบ้าน อย่ามัวแต่รอให้คนอื่นยื่นมือเข้ามาซ่อย เฮาผิดเฮาต้องแก้เอง บ่มีไผแล่นมาแก้ซ่อยเฮาได้ตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียนสอนใจ บทเรียนบางบทเรียนมันราคาแพงแสนแพง กว่าสิผ่านกว่าสิเข้าใจ บ่ตายก็บุญปานใดแล้ว หรือคนเฮาเองที่โหยหาความทุกข์ให้กับชีวิตเจ้าของ บางเทื่อก็บ่จำเป็นต้องโทษนั่นโทษนี่ โทษดินโทษฟ้า โทษคนอื่นว่าเฮ็ดให้เจ้าของเป็นแบบนั่นเป็นแบบนี้ บางเหตุการณ์เฮาเป็นคนเฮ็ดมันขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการเฮ็ด เฮ็ดดีได้ดี เฮ็ดชั่วได้ชั่ว เชื่อว่าความฝันความหวังมันสิเกิดขึ้นแท้ๆ ก็ขึ้นอยู่กับการลงมือเฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่ลงมือก็บ่ฮอดฝั่งฝัน นั่งอยู่ซื่อๆ มันบ่มีวันสำเร็จดอก อยากได้อยากมีก็ต้องขยันเฮ็ดขยันสร้าง บ่เฮ็ดนาก็บ่มีข้าวกิน บ่ออกหาปลาหาปูก็บ่ได้กิน บ่ออกเฮ็ดงานก็บ่มีเงินใช้ เห็นบ่ว่าชีวิตสิดีหรือบ่ดีขึ้นอยู่กับการเฮ็ด พ่อแม่บางคนมักสอนว่าอยากได้ก็เฮ็ดเอาสร้างเอา อันใดดีอันใดงามก็เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น ดีชั่วอยู่ที่โตเฮา อยากเป็นคนดีหรือชั่วให้เลือกเอา เป็นคนดีมันบ่ยาก แค่อย่าไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน อย่าไปสร้างทุกข์สร้างความรำคาญให้คนอื่น สร้างขึ้นเฮ็ดขึ้นด้วยโตเจ้าของ ลำบากคนอื่นเทื่อสองเทื่อพอให้อภัย แต่ลำบากตลอดไปบ่ควรเฮ็ด รบกวนคนอื่นเป็นครั้งคราว บ่แม่นนั่นก็ซ่อยนี่ก็ซ่อย แบมือยืมแบมือขอ บ่ว่าสิเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แบบนี้ เป็นไผก็ยกมือไล่ บ่อยากให้คนอื่นเขาไล่ก็เฮ็ดโตดีๆ พึ่งน้ำพึ่งแฮงความสามารถเจ้าของ อยากได้เงินเขาก็เฮ็ดงานแลกเอา อยากได้เงินเดือนสูงๆ ค่าจ้างแพงๆ ก็ตั้งใจพัฒนาความสามารถเจ้าของ บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ดีอยากได้เงินเดือนติดดาว แบบนั้นบ่แม่นแนว อย่ายกเจ้าของข่มคนอื่น หัดเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเฮา เห็นคุณค่าคนอื่น อยากฮู้ว่าเขาคิดจั่งใดก็ลองเอาใจเขามาใส่ใจเฮา แล้วเฮาสิได้ฮู้ว่าเขาคิดจั่งใด อย่าเฮ็ดโตขวางโลกไปซุเรื่อง นั่นก็ขวาง นี่ก็ขวาง ก่อนสิขวาง ให้หันเบิ่งเจ้าของดีๆ ว่าเฮ็ดถูกไปดีไป อย่าอวดโอ้เจ้าของหลายเกินไป อย่าลืมว่าบ่มีไผเกิดมาแล้วเก่งซุเรื่อง บางเรื่องเฮาก็เฮ็ดบ่เก่ง เรื่องใดบ่เก่งเฮาก็ต้องพึ่งพาคนอื่น คำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ายังใช้ได้ ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบัน เฮาบ่ได้อยู่คนเดียวเทิงโลกเด้ เฮาต้องพึ่งคนอื่น คนอื่นต้องพึ่งเฮา คนเฮาเกิดมาเพื่อพึ่งพากัน พ่อแม่ต้องพึ่งลูก ลูกต้องพึ่งพ่อแม่ เฮาต้องพึ่งอยู่กับหมู่พวก พึ่งพากันเป็นสายใย กลายเป็นความสัมพันธ์ผูกพันระหว่างกัน หาความสุขไปพร้อมกัน แต่อย่างที่บอกว่าบางเทื่อเฮาเองละที่หาความทุกข์ให้เจ้าของ บางคนเกิดในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวเฮ็ดสร้างไว้ปานกองทอง แต่สุดท้ายเดินทางผิด เฮาก็ตอกย้ำชีวิตจมอยู่กับความทุกข์ความโศก หลุดออกมายาก เฮาเป็นคนเฮ็ดมันขึ้นมา คนแก้บ่แม่นคนอื่น บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง แต่มันคือโตเฮาเอง ใจเฮาเอง ถามเจ้าของว่าพร้อมสิเปลี่ยนแปลงเจ้าของปานใด หรือสิปล่อยให้มันเป็นแบบนี้จนฮอดมื้อตาย ถ้าอยากเริ่มเปลี่ยนก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตสิได้เปลี่ยนตาม แต่อย่าลืมการเฮ็ดเกิดจากความคิด ความคิดของเฮาสิดีหรือบ่ดี สิทุกข์หรือบ่ทุกข์ มันขึ้นอยู่ที่เฮาเฮ็ดเฮาเลือก บ่แม่นคนอื่น ในเมื่อสิสุขหรือทุกข์มันขึ้นอยู่ที่ใจเฮาเอง เว้นแต่ว่าเฮาอยากให้เจ้าของมีความทุกข์ แต่เชื่อว่าซุคนอยากให้เจ้าของมีความสุข บ่มีไผอยากอยู่อย่างมีความทุกข์ ซุคนอยากอยู่อย่างมีความสุขกันทั้งนั้น บางเทื่อเฮาก็ใช้ชีวิตเสี่ยงเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเฮา คนเฮาเลือกเส้นทางไผเส้นทางมัน เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน เลือกถูกก็ดีไป ถ้าเป็นจั่งซั้น เฮาต้องเบิ่งดีๆ เลือกดีๆ ชีวิตมันบ่แม่นละคร บ่แม่นหนังการ์ตูน ตายแล้วตายเลย ป่วยแล้วป่วยเลย บ่สามารถหมุนย้อนกลับได้ ปานสายน้ำบ่มีวันไหลย้อนกลับนั่นละ ทุกความรู้สึกมันเกิดจากเฮาเป็นคนเริ่ม เสียใจ ดีใจ ฮ้องไห้ คนอื่นอาจมีส่วนร่วม เฮาเองเป็นคนที่ต้องคอยบอกเจ้าของว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มื้อนี้ซ่างมัน มื้อหน้าเอาใหม่ เฮานี่ละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับตัวเฮาเอง ยามเศร้าเฮานี่ละปลอบใจเจ้าของได้ดีที่สุด ยามเฮาสมหวังก็เฮานี่ละเป็นกำลังใจให้เจ้าของก่อนคนอื่น สิดีบ่ดี สิสุขบ่สุข มันอยู่ที่เฮาครับ